มากลับทักทายสบายดีพี่น้องฮอดไห้ฮอดหน้าและเที่ยงหน้าน้อยอู้สะพรมาพามา <laughs> ลำบากละกำลำบากเลยพี่น้องเอ้ยสะพรมาตกละกำลำบาก <laughs>
เมื่อนานข่อยสิย่างมาผู้เดียวข่อยเจ้าบ่มานำข่อยก็ได้
มามา
อย่าตีอย่าสั่งข่อยย่างมาผู้เดียวข่อย
พี่ได้เนาะ แนวมันบ่ไกลนี่ก็ชวนข่อยมา
ข่อยสิสอบเพียงข่อยย่างมาผู้เดียวข่อย
มีบ่สัญญาณ
หลักเจ็ดหลักสองน่ะบ่มีเพราะว่ามัน
ละเก้านะมีบ่
มีมี
ไม่ใช่เพื่อน ใกล้สัญญาณบ่
มีข่อยข่อยไล่สดอยู่วางข่อยมากอ่ะ หาไม่มาข่อยหน่อยดู
ไล่สดกับบ่เห็นหุ่งอะไร มันบ่มันมัว
เห็น มาดูใหม่นะ หาไม่มาข่อยดู ซิวออกซิมนี่นะ
ไม่พี่สัง
ไม่ยังก็ได้
บ่มีแล้วเนาะ มันจิมันเข้านี่นี่นี่ เล็กลวดนี่นะนี่พอได้บ่ ใหญ่พอบ่
เขาหมักหญ้าเขามันมันถอบ่ได้
พอได้บ่เล็กลวดฮะน่ะน่ะ ลวดตัวนะฮะ ล้มบ่หรือบ่ล้ม
มันบุลมมันใหญ่โพด
บ่ล้มก็บ่มี โอ้พาคนมาตกระกำลำบากอีกแล้ว
เศร้าเด้อบัดนี้มื้อหน้าเราก็ต้องมาน้ำข่อย ข่อยมาผู้เดียวก็ได้ข่อยมาข่อยมาอยู่ผู้เดียวข่อยเลยเพราะว่าบ่มีไผอยู่ได้นอกจากคณะเมืองงัวแล้วก็บ่มีไผอยู่เลย ข่อยผู้เดียวข่อยบัดแต่ละปี ข่อยมาข่อยอยากมาแบบข่อยขึ้นอยากมา
มีเงินอยู่ มาพี่กันน้ำมันเบิดก็มีเงินก็ซื้อบ่ได้นะ
สิยากเพียง เถียงก็มีอยู่
โอ้ก็ขอบใจเนาะเสือจากตั้งอ้ายนครหลวงเวียงจันทน์ ตาย
ขากล่องมันบ่ถือมาโอ้ย
นี่ดิ
ขากล่องมันบ่ตั้งใส่ จะแม่นหมดปัญญาคักบ่คักสิไล่บ่แหละโทรศัพท์เพิ่นน่ะ
โอ้ มาพี่น้องโอ้ยอยู่ไห่อยู่นา
ไล่บ่ อยู่จังได
ปอบ่ไกลอีหลีพี่น้องหกเจ็ดลักกูมานา
สิบสองหลักอย่าว่าหกเจ็ดหลัก สิบสองหลักแหม่
พี่น้องนี่ซื้ออันนี้มา
โดยไปไล่สดอยู่หน้าโคกพี่นะ
มาอยู่ไห่อยู่นามันก็เย็นอยู่ดอกพี่น้องมันก็เย็นอยู่ดอกแต่ว่ามันไกลอีหลี ยันน้ำมันรถเบิดบัดนี้วู้
พอดียังสีตักมา ลืมเอามาอันนั้น ไล่สดผอมเบย
ไล่รถนะ
ตอนกินข้าวนี่บอก
ไล่รถมาเบิ้ง ถ้าจะมีสัญญาณ
มี
จะจะเปลี่ยนละซิม
เปลี่ยนแล้ว
สัญญาณสองขีดอะโกย
ได้ ไล่อยู่
ไล่แล้วมันมัว
เที่ยง เออคันกล่องมัวมัว คันกล่องมัวมันก็มัว
บอสัญญาณบ่มีแล้วมันมันมัว
มันมัวมัวไล่รถ
อ๋อ
ไปไวๆ ใส่บ่ให้น้ำต้มกินมาน้ำต้มจ้ะ วะ
กินกิน อ่ะลองเบิ่ง
เอาลอง เอาไล่รถ
มา กินแล้วจากนั้นนะ เปิดตู้
อยากจะเปิด มันความนะ เด้ ปกตินะมันสิไล่บ่ได้บ่ปกตินะมันสิไล่บ่ได้ค่อยไล่
อันนี้เลย
มัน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 ง่าย โอ้ย
อืมอืม ผักเอ
อยู่ดีแน่ห่วย
แล้วจอยมีคนเบิ่ง
ยังขึ้น
มันขึ้นแล้วมันมันบ่มีสัญญาณไล่เบิดมือก็บ่มีคนเบิ่ง
คนโทรมาอีกแหละ ก็สั่งเลย ก็สั่งเลยเขาโทรมานี่ ตั้งบ่มักเลย
ลบ มาพี่น้องมา กินข้าวอยู่ไห่อยู่หน้า คักอีหลีพี่น้องไหม
เย็นบ่ เย็นบ่
คักอีหลี เย็นแล้วอุกใจนี่ยันน้ำมันเบิด
น้ำมันน่ะ โอ้ยสิวใจเถียงเด้เถียงก็ค่ะ
เออ
ดีก็กระเติมซะอีกโอ้ย
เพียงเจ้าปัญหาขายน้ำมันนี่แหละ
เรามีไว้แต่โดยเฉพาะเพราะว่าตัก
ไว้เติมจักบ่
ตักน้ำแมน
ผสมแล้วก็ผสมสองทีละ
ลองเบิ่ง เพิ่นอยากกินข้าวที่เนาะสไลด์ข่อย เจ้าบ่ได้กินข้าวบ่
กินกินแต่มันเที่ยงเลยนี่นะจะเบิ่งในสิบเอ็ดโมงสี่สิบละ
บ่ได้กินข้าวมา อือ โอ้บ่แซ่บ เด้ แล้วมัน
มัวหรือบ่มัวพี่น้องซัดหรือบ่ซัดถ้า
ชัด
มัวบ่
ชัด คันมันอยู่ไสกคันกล้องมันสิมัวมันมัวอยู่หั่นกล้องมันสิชัดมันชัดอยู่หั่น
บ่ ถ้าคำว่าถ้ามันมัวกดหนึ่งมาคันคันมัน หน้าจอมัวเนาะ
ก็หลายเนาะเฮ้ยหลักสิบพัน
อืม
คนโทรมาเลย
มีสัญญาณ
มองคนโทรมาเขาโทรทางเบอร์
เสียงนะ
จะกินได้เนาะเฮ้ยเนาะอันนี้จะกินได้เฉยเนาะ
เป็นยัง
เห็นว่าจะกินบ่ได้
มันเป็นยังก็คอยบอกจะซื้ออยู่
ซื้อยัง
ต้มมันเนี้ย
บอกเลยคอยซื้อละ
อืม
ตาลด
เห็นบ่
ข้าวแล้วคนยังจะเปิดนะ
สัญญาณบ่มี
โน่นนี่นะบ่อยากมี ก็โน่นนะฮะ โน่นเสียง
มันบอกว่าสัญญาณคุณบ่มีมันว่า
สัญญาณสัญญาณโน่นเสียง อ่ะเคยคุยอยู่นะนี่ เสมเพียบ มันเป็นโนนสูง แต่อันนี้มันเป็นโนนต่ำ จริง
มันบ่มีสัญญาณ อ่าเห็นบอกเขาพิมพ์คำว่ามัวมัวมาเห็นบ่ มัวแล้วก็ข้างพร้อม อืม
โน่นนี่บ่ได้เลยเนาะไปโน่นไหน
อ่ามันบอกว่าการเชื่อมต่อของคุณ
ไปโน่นนั่นไปดิกินข้าวแล้วจะไปโน่น ย่างไป โน่นนี่มันมันมันข้าง มันเป็นโน่นต่ำ โน่นเคยเคยอยู่พวก
มอดนะบ่ต้องไล่ดอกโอ้ยบ่มีสัญญาณกัน ลำบากคนเบิ่ง
แม่นบ่ กินให้มันอิ่มนี่เด้อ รถเจ้าน่ะเจ้ากล้าได้เว้ยน้ำมันน่ะ
ได้
แต่รถอันนี้เด้
ครับบ่เป็นก็บ่เคยขับ
พลังก็เข้ามา สั่งบักให้แซ่นี่แซ่ส่ง ยูทูบ มานี่ อยู่โค้งนะมี
อืม
ยังมีสัญญาณเขาดงนี่บ่มีเลยได้ เน็ตก็บ่ขึ้น แต่หน้าคนน่ะมันต่างกับหน้าเจ้าหลายหน้าเจ้าหน่อยจะบ่มีหดเพียง
ว่า
จะบ่ลิ้นหดบ่ได้ว่าหน้าดงน่ะ
ได้
ว่าหน้าดงน่ะ
เอ้าหออีกก็อยู่ดง มันเลี้ยงลื่นได้
อันนี้อยู่ดงค่ะแล้วเก่าก็ลิ้นเฉย
แล้วก็หนักแล้วก็นั่ง
หน้าดงน่ะ
แล้วก็ขี่ไปก็หอดทางดำเลย
น่ารักเจ็บ
มาที่ออกไปนั่งแถวนั้น ตบเครื่องแถวนั้นแล้วก็นั่ง กินแถวนั้นก็แล้วเลย
มันมีแนวบอลใส่ต้ม มีน้ำ มีน้ำสดอีก ต้ม
ไปก็มานั่งแล้วก็เป้าฮะ บอกอีกไม่เอา เอาอยู่สวน
อืม อีพ่อก็อยู่นะจะสิออกไปเฮ็ดเพียงเว้าข่อยโว้ย
อืมผมไปบอก
อย่ามาทิมโทษสิข่อย แมลงเมื่อไรสิปิดโทรศัพท์ไปเลย ปิดไว้ตลอดเลย มาพี่เป็นมาพี่เป็นได้ได้ฮะ โดยโดยโดย อยู่เพื่อนน่ะเห็นบอกเขาบ่ได้ เราแซดมาโดยโดยแม่นแล้ว
ไป
นี่แหละไอ้ายนี่แหละแซดมา
ไปอ้ายยัง
น่าจะผักเครื่องว่านนี่เลย
อืม
อยู่พี่น่ะได้เห็นบอก
อืม
พังได้นี่เราแซดมานี่
อืมเฮ้ยสัญญาณเต็มเลย
อืมพังได้นี่
อ่าได้แล้ว
แต่อยู่บ้านนะมันพังบ่ได้คอยพยายามเข้าก็มันเข้าบ่ได้
ผู้เปลี่ยนไปตั้งผู้ นอนลงแล้วมีสัญญาณ เห็นบ่นอนลงแล้วมีสัญญาณ
เราแซดมาคงก็พังได้
ไอ้ตัวส่งไอ้ตัวส่งเสือมันนี่
แม่น เอากัน
กินแล้วก็
บัดข่อยมา
กินแล้วก็เมื่อบ่
ฮะ
กินแล้วก็เมื่อเนาะมากินข้าว
เจ้าไปยังเมื่อเจ้าก็ล้ำเหล่าอีนี่ก็ได้
เลยเสร็จก่อน
หน้าคนกับหน้าเจ้าหน้าได้ไกลกว่า
งานเจ้า งานคอยย่างไปหน่อยเดียวก็ห่อน
หน้าดงกันไหน
มันไกลไหม
สิบสองหลัก
อืม
แต่เฮือนมันนี่สิบสองหลัง
อืม
ของไม่นานไม่นานน่ะคอยยังกินอย่างมาอยู่ได้คนเดียว
อืม
มาอยู่คนเดียวคอย
อืม
เจ้ามาก็ได้
อืม จะมาอย่างนั้นแล้วมันใส่อืม
ก็อยากมา
อืม เอามา
ยัง เจ้าไม่มาก็จะอยู่บ้านเจ้าหู แต่ที่หู้แล้วว่าคอยจะมา บ่
อะไรนี่
ฮะ
ใส่
สิบพัน มือมือหนึ่งกูแหละ คอยมาคนเดียวคอย ย่างมาคนเดียวคอย
ไม่เบียง
เอา ไม่ยังมาเลยเนาะ ลูกผัวก็บ่ได้มี หมาเห่าเก่งนี่ป้าหมาเถียงก่อน อิ่มบ่อย
อืม
ทำบ่อิ่มเลยเอาให้
อืม
ถ้าจะกินข้าวเช้าได้นี่
อืม กินแล้วนี่ก็ มาเลยเนาะ ไล่มันก็บ่ได้ไล่อยู่นี่
ยังเมื่อแล้วบ่
บอกแล้วนั่งเล่นกันแล้วก็เล่นกันเลย
มันแรงจังไรก็ได้หน่อยนะ
ถ่ายคลิปจำหน่อยก็ถ่ายคลิป
เฮ้ยพาไปหาหาหลอกถ่ายคลิปนี่บ่อยากได้เพราะคลิปบ่แหละ
ถ่ายคลิปอันถ่ายคลิปสบู่กันแหละ
ถ่ายคลิปจะบูแลแหละถ่ายคลิปเจ้าเจ้าบ่อยากได้บ่แหละคลิป หรือจังได
มาเบิ่งดู
ไปพาไปหาหลอกถ่ายคลิปนี่บ่ถ่ายบ่ หรือจังได
อืม
บ่ถ่ายแล้วก็นั่งลิ้นแล้วก็ อัดสบู่แล้วก็มื้อ
ไปถ่ายก่อน
อึดเพียงหาหลอกถ่ายคลิป มื้อนี้จะก็ว่าว่ามื้อนี้มาโคกมาเพียง
นี่เนาะ อัดอยู่นี่แหละอัดคลิปกับอัดในเสียงหน้าแล้ว
อัดคลิปสบู่ได้อันนี้เพียงนั้น
อืม อืม
ว่าพื้นไปอัด หาจะถ่ายคลิปหาจะหลอกถ่ายคลิปเจ้า
อืมอืมหูจักแล้วเฮ้ยเข้าใจแล้ว
ลงช่องเจ้า อืม เจ้าบ่อยากได้บ่เลย
อืม อืม
หึ
อืม
อ๋อบ่อยากได้แล้วก็ยาก
อืมอะไร
นะ อิ่มมาแล้วเขาเขาบ่อิ่มเลยไปเอามาให้
อืม อืม เชียงรานเจ้า
อืม
เชียงรานเจ้าอย่างมา
อืม น้ำก็ ว่าเชียวก็จีมาให้มันลืม ไม่พี่เพื่อกิน
กินบ่เคยเข้าเฮือนเข้าบ้านเลยบ่
มันเก่าอยู่เลยเลย
เลยอีติ้งบ่
บุค่อย คนละแม่